ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์กันอีกครั้ง กับสถานีประชาธิปไตยช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ที่คนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 10 พฤษภาคมดราม่า อีลีทการ์ดอย่าตก แฮชแท็กพลอยเฌอมาลย์ ชาวเน็ตลั่น บรรดาอีลีทแหกทุกกฎ มาคราวนี้พลอยเฌอมาลย์แหกกฎการกักตัว ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ประกาศว่าหากมาจากจังหวัดพื้นที่สีแดงต้องกักตัว 14 วัน รายละเอียดการแหกกฎมาจากการที่พลอยเฌอมาลย์ ได้โพสต์ รายละเอียดของไทม์ไลน์ที่เธอติดเชื้อ รายละเอียดเมื่อการเดินทางมาถึงสมุยและพะงันยังมีการออกไปท่องเที่ยวไปพบเพื่อนไปกินอาหารดราม่าเรื่องพลอยเฌอมาลย์เที่ยวกระจุยและแหกกฎการกักตัว ในขณะที่ประชาชนกักตัวอยู่บ้านไม่ได้ทำมาหากิน ในช่วงที่มีปัญหาวิกฤตการณ์โควิด แต่ทำไมบรรดาอีลีททั้งหลายถึงแหกกฎกันแบบนี้ เรื่องราวของพลอยเฌอมาลย์หลังจากที่เธอโพสต์ว่าเธอติดเชื้อโควิดแล้ว ยังคงเป็นดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อชาวเน็ตต่างไม่พอใจ ที่ขณะที่บรรดาชาวบ้านบรรดาประชาชนประสบปัญหาโควิด รุนแรงและมีกฎต่างๆของทางราชการที่มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆประกาศกฎต่างๆ พลอยเฌอมาลย์ทำไมถึงเดินทางไปไหนมาไหนและไม่กักตัว เดินทางไปท่องเที่ยวในขณะที่ประชาชนยากลำบาก นั่นคือต้นเรื่องราวของดราม่า สื่อต่างๆได้นำเสนอข่าวนี้ พลอยเฌอมาลย์ติดเชื้อโควิด พร้อมแจ้งไทม์ไลน์ นักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ เผยพบติดเชื้อโควิด -19 เจ้าตัวแจ้งไทม์ไลน์โดยเจ้าตัวแจ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าผลตรวจเป็นบวก กลางปฏิทินโควิด ช็อกพลอยเฌอมาลย์ติดเชื้อโควิดหลังตรวจครั้งที่ 4 แจ้งไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ทราบผลว่าเป็น negative ถึง 3 ครั้งและได้เดินทางไปสมุยโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ ไม่รอดพลอยเฌอมาลย์ติดโควิดมาจากสมุย หลังจากทดสอบหาการติดเชื้อถึง 3 ครั้งไม่พบเชื้อแต่สุดท้ายพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ติดเชื้อโควิดจนได้ในการตรวจครั้งที่ 4 วงการบันเทิงต้องตะลึงเมื่อพลอยเฌอมาลย์ แจ้งผ่าน IG พบว่าติดเชื้อ ก่อนหน้านี้พลอยเฌอมาลย์ได้แจ้งว่าเธอจะกักตัวเอง 14 วัน หลังจากไปร่วมงานปาร์ตี้ที่ ภูเก็ต มาวันนี้ต้องตะลึงว่าในที่สุดเธอติดเชื้อ ติดมาจากไหนต้องไปดูกัน ก่อนหน้านี้ที่เธอไปปาร์ตี้ที่คัลเลอร์บีชไซด์ที่มีผู้ติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ ครั้งนี้ต้องมาดูว่าใครที่โดยสารสายการบินลำเดียวกับพลอยเฌอมาลย์ เที่ยวบินจากเกาะสมุยวันที่ 8 พฤษภาคม ไทยรัฐออนไลน์นำเสนอข่าวนี้พลอยเฌอมาลย์ติดโควิดหลังตรวจครั้งที่ 4 ไทม์ไลน์ระบุเพิ่งกลับจากเที่ยวเกาะสมุยไม่มีอาการแฮชแท็กพลอยเฌอมาลย์ ใน Facebook และใน Instagram ของพลอยเฌอมาลย์ได้โพสต์เรื่องราวว่า ไทม์ไลน์ 11 เดือน 4 ไปตรวจโควิดครั้งที่ 1 12 เดือน 4 ทราบผลว่าเป็น negative วันที่ 13 ถึง 20 เดือน 4 กักตัวอยู่บ้าน วันที่ 20 เดือน 4 ตรวจโควิดครั้งที่ 2 วันที่ 21 ทราบผลว่าไม่พบเชื้อ วันที่ 24 ไปตรวจโควิดครั้งที่ 3 ทราบผลว่าไม่พบเชื้อ ได้เดินทางไปสมุยวันที่ 25 เดือน 4 โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์เที่ยวบิน PG 129 ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ เข้าพักที่โรงแรม Absolute Sanctuary หลังจากถึงสนามบิน เรียบร้อย และเข้าพักโรงแรมเรียบร้อย 16 ถึง 17 นาฬิกาไปโอเวอร์แลปสโตน 18 ถึง 20 ไปหาเพื่อนที่ทุนย่าสมุย 21 ถึง 21:45 ทานอาหารเย็นที่ซาร่าสมุยหาดเฉวง นั่นคือจุดที่เธอเดินทาง โดยไม่ได้กักตัว 26 เดินทางไปพะงัน โดยขึ้นเรือที่ท่าเรือมาเรือแม่น้ำเวลา 9 นาฬิกา เข้าพักที่บ้านมาราลี่ ทานอาหารเที่ยงที่ร้านเกาะราฮัมกับที่พัก 15 นาฬิกาเดินทางไปท่าเรือชโลกรา 18 นาฬิกา 30 นาทีไปพบเพื่อน วันที่ 27 เดือน 4 อยู่โรงแรม จนถึงเวลา 14 นาฬิกา ไปลานข้าวที่ร้านบุญถมกับที่พัก วันที่ 28 ถึงวันที่ 1 อยู่โรงแรมบ้านมารีตลอด วันที่ 1 ย้ายโรงแรมเวลา 13 นาฬิกา เช็คอินที่โรงแรม เลอดาวิชี คอมเมดี้ วันที่ 2 ออกไปหาเพื่อนที่ทะเลข้างที่พัก วันที่ 3 ไปทานอาหารกลางวันบ้านเพื่อนและกลับที่พัก วันที่ 4 อยู่ที่พักไม่ได้ไปไหน วันที่ 6 ไปซื้ออาหารที่ฮาร์เบอร์เฮาส์และผลไม้ร้านข้างๆกลับมาทานที่โรงแรม วันที่ 7 อยู่โรงแรมไม่ได้ไปไหน วันที่ 8 เดินทางกลับขึ้นเครื่อง ขึ้นเรือจากพะงันมาสมุยและกลับกรุงเทพโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ PG 124 13 นาฬิกาไปตรวจโควิดอีกครั้งเพราะจะมาทำงาน วันที่ 9 เดือน 5 ติดเชื้อ และจะเข้ารับการรักษา พลอยต้องกราบขออภัยทุกท่านที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้จากการได้เจอพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่าน การที่เราไม่มีอาการอะไรเลย และคิดว่าดูแลตัวเองดีมากๆแล้ว ไม่ได้แปลว่าเราจะรอดเชื้อนี้นะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ไม่รอดแล้ว จากการชี้แจงไทม์ไลน์ดังกล่าว ชาวเน็ตมีการไปเปรียบเทียบกับประกาศของจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีคำสั่งสุราษฎร์ธานีลงวันที่ 25 โปรดสังเกตวันที่เธอเดินทางมาถึง ที่ 2521/2564 ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง 18 จังหวัด วงเล็บรวมทั้งกรุงเทพ ที่มีผู้ติดเชื้อเกิน 100 คนเดินทางเข้าสุราษฎร์ธานีต้องแสดงเอกสารรับรองตามความจำเป็นต่อเจ้าหน้าที่ จังหวัดดังกล่าวได้แก่กรุงเทพเชียงใหม่ ชลบุรี สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี นครปฐม ภูเก็ต นครราชสีมา นนทบุรี สงขลา จังหวัดตาก จังหวัดอุดรธานี สุพรรณบุรี สระแก้ว ระยอง และจังหวัดขอนแก่น ต้องสแกน QR Code เซฟสุราษฎร์รายงานตัวทุกคน เมื่อถึงพื้นที่ปลายทางให้รายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ให้กักตัวที่บ้านหรือที่พักตลอดระยะเวลาที่อยู่ในสุราษฎร์ธานีหรือจนครบ 14 วัน นั่นคือที่มาของดราม่า อีลีท การ์ดตกในที่สุด เพราะเธอไม่ได้กักตัวตามที่มีประกาศของจังหวัด ชาวเน็ตแสดงความเห็นว่ากฎใช้ไม่ได้กับความเป็น privilege เรื่องนี้จะได้รับบทลงโทษอะไรไหมนะ นั่นสิผิดเต็มๆเลย ย้อนดูไทม์ไลน์พลอยเฌอมาลย์ก่อนตรวจพบติดเชื้อในการตรวจโควิดครั้งที่ 4 กูที่ยกเที่ยวทิพย์ทั้งหมดเพื่ออยู่บ้าน ส่วนพวกดาราล่อนไปล่อนมาจนติดสุดท้ายออกมาขอโทษ บอกคิดว่าดูแลตัวเองดีมากๆตลกว่าเฮ้ยแฮชแท็กพลอยเฌอมาลย์ ส่งกำลังใจให้ขอให้หายไวๆแต่ไม่สงสารนะเป็นดารามีตังรักษาฟรีวิลิตนะ ส่วนประชาชนกำลังจะตายห่ากันอยู่แล้ว วันที่ 28 โพสต์ไอจีเที่ยวทิปแต่ดูไทม์ไลน์วันนั้นไปเที่ยวอยู่เกาะพะงันไม่ตรงกันหรือ วันที่ 23 เมษาเป็นวันแรกที่มีผู้ติดเชื้อทะลุ 2,000 ราย วันที่ 25 เมษาพลอยยังไปเที่ยวลันลาลันลาอยู่สมุยไม่แปลกใจว่าทำไมนางถึงติดโควิดปลอนางเกิดราศีสิงห์ พลอยเฌอมาลย์ติดโควิด -19 อีกเคสของคนบันเทิงที่ติดจากการเที่ยวตลอนตลอนไม่สงสารหรือเห็นใจสักนิด เปลี่ยนจากให้กำลังใจพลอยเฌอมาลย์มาเป็นกำลังให้กำลังใจคนเกาะพะงันดีกว่า เอาละอีพวกดาราไทยมีเพื่อกอบโกยเอาแต่ได้ใช้พรีวิเลจของตัวเอง ไม่สนประชาชนคนอื่นไม่มีประโยชน์แถมยังสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีก คอดีนเธอติดจากแฟนเธอไหม บอกได้เลยว่าเตือนกันหรือเปล่าถ้าเธอไม่ติดเธออยู่บ้านไม่ต้องไปไหนนะขอละแฮชแท็กพลอยเฌอมาลย์ อีลีทการ์ดอย่าตกพลอยเฌอมาลย์ เคสนี้มันไม่ให้ตรวจ4 รอบแล้วจะเจอนะ อ้างอิงจากไทม์ไลน์มันคือการตรวจครั้งแรกหลังไปพื้นที่เสี่ยง จะพาดหัวหรืออะไรก็ตามให้ชาวบ้านเข้าใจถูกๆหน่อย ไม่ใช่ให้เป็นกระแส บางทีเขาก็อยากให้เป็นเรื่องราวของการเห็นใจนะ แหม ดาราก็อย่างนี้แหละคิดอะไรมากมาย แต่ที่แน่ๆพลอยเฌอมาลย์เธอแหกกฎสติทำยังไงล่ะคราวนี้ ในเมื่อสุราษฎร์ธานีเขามีกฎชี้แจงชัดเจนให้กักตัวให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค และกักตัวอยู่ในพื้นที่ แต่เธอไม่ได้ทำ เพราะเธอยังเดินทางตลอดไปตลอดมาซ้ำยังข้ามพื้นที่จากสมุยไปยังพะงันด้วยซ้ำไป นี่คือปัญหา และคำถามมีใครติดจากเธอบ้างบนเครื่องบินลำนั้น รวมถึงคนที่ไปเจอเธอในที่ต่างๆเอวังด้วยประการฉะนี้แหล และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของดราม่าอีลีทการ์ดอย่าตกพลอยเฌอมาลย์ ชาวเน็ตลั่นบรรดาอีลีทแหกทุกกฎ คราวนี้พลอยเฌอมาลย์แหกกฎการกักตัวเพราะเธอมาจากจังหวัดพื้นที่สีแดง ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ 1,900 คลิปวิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือท่วงทำนองของ สามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าสำหรับผู้ใดที่สู้ต่อนะผมก็อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้ การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตย และจะโดนแบบนี้นะครับ ผมคิดว่า ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้ เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถือว่ามีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย 112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ